ไปเรื่อยๆตัดเอา ไปมาไงนั่งดีๆพ่อจะถ่ายรูปกันแล้ว
นั่งดีๆยังไงจะไปไหน
ใจบ้านเที่ยวทะเล
ไงจะไปเที่ยวทะเลเหรอ อันนี้ไงรู้ไหมว่าทะเลเป็นไงอ่ะ ฮะ
มาตอนสิบเดือนนะจำไม่ได้แล้วมั้ง ตอนนี้มางายก็ สามขวบสิบวันแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็พามาเที่ยวทะเลนะครับเดี๋ยวเราจะ ถ่ายมางายตอนที่มางายเห็นทะเลครั้งแรกนะครับ จำความคงจะจำคงจะรู้เรื่องนะคราวที่แล้วมาคงไม่รู้เรื่องนะ
จำไม่ได้แล้วล่ะ
นี่ก็เป็นทะเลชะอำนะครับเพื่อน
น้ำไปผ่านได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้านั่นไง
นั่นไงเห็นยัง
เห็นยัง
เห็นที่
เห็นยัง
เห็นแล้วครับ
ตอนนี้ก็เย็นเลยเนาะเพื่อนเนาะมาก็ มาทำงานนะครับก็เลยแวะมานะ
อ๋อเห็นยัง
ที่
เห็นอะไรอ่ะ
โอ้เนี่ย
อะไร
ทะเล
นี่อะไร จริงอ่ะ <laughs> หุย โอ้โห
นี่ชะอำเนาะ
เนี่ยค่ะแค่ใจ
เงียบเหงา โอ้หาดทรายไงลูก หาดทราย
ถึงไหนละตรงไหนไปอีกมั้ย
ไปอีกก็ได้ตรงนี้คนเยอะจอแจเกิน
โดดนะ โดดโดดตรงนี้
ตอนนี้ชามก็เงียบเหงาเลยนะครับ
เรียกลูกค้าเข้าร้านกันนะ
โดดตรงนะ
ลูกค้าเข้าแต่ก็เราเขาไม่เลย
โดดโดดตรงนี้
เขาคงคิดว่าเราเป็นพวกรถ ส่งของนะครับ
อ่า รถสู้ หรือเปล่า
อัน <laughs> นี้เราเอาบนรถบรรทุกมานะเพื่อนนะ
เอ้ยระวัง
เราเอารถบรรทุกเล็กมานะ โอ้ยยังไง
โอ้โหมึก
เออเสียงคลื่นซัดสาด
ดัง
ดังว่าไงดังยังไง
ดัง ดัง
ไงไงจะลงทะเลไหม
ไปตรงคันเลยครับ ตรงคันเลยครับ
ก็น่าเที่ยวเนาะเฮ้ยตรงนี้มันมีอันนั้นอะ
อะไร
เห็นปะ
อะไร
น่ะเป็นเสาเข็มอะไรนะไม่น่าเที่ยวเลย
อ๋อเขาไม่เอาเขากันขึ้น
เอ้าเหรอ โอ้ถ้าการขึ้นอย่างนี้นะตายจบ
ขา ใจตรงคันเล
อย่างเงี้ยคลื่นยิ่งจะไปนะวิธีการกันคลื่นอย่างเงี้ย
จบเลย
พ่อขา
อะไรตรงเนี้ยไอรีสอร์ทอะไรที่อยู่ตรงเนี้ย
ใจตรงคันเลยโอ้ยรถไปครู
จบเลยล่ะ
จะจานหมดเลย
เขาก็ทำหมดเลยแหละ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเห็นไหม รู้สึกตั้งแต่มีตัวกันคลื่นเหมือนคลื่นจะแรงกว่าเก่า
โอ้โหจบเลยถ้าตัดการขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้มีรถอะไรอ่ะ
ก็คือทะเลชะอำนี่ก็คงจะเป็นแบบ ล้างไปเลยล่ะเนาะ
ใจหมดเลย
อืมไม่สวยเลย
มีรถข้างหน้า
จากที่เราเคย เที่ยวชะอำกันเนาะ
สงสัยต้องลงใต้ไปมากกว่าเดิมอีกอะต่อไปอะ
เนี่ยแม่ค้าตรงเนี้ยเงียบเหงาไปเลยเนาะ
อืม
เรียบร้อยครับ
พวกขาหยุดโดนพันแร่
มีคนเรียบร้อยครับ
ใช่ไหม ที่เคยมานอนกันอะ
เอ้ยมีน้ำท่วม โอ้ น้ำทะเลเบา
เดี๋ยวเดี๋ยวพามางายเดินสักพักนึงก็
ไปหาที่พักเนาะ
หาที่พักดีกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
เออโอเค
ไปเข้าแถวๆนี้แหละ ปิดกล้องไว้ก่อนก็ได้ ปิดการไลฟ์ ไป มาสิ โอ้โห ไปเดิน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  ไปลงไปได้ลงไปได้ อันนี้คลื่นแรงมากเลยอ่ะ มามาลงมา โอ้โห
ไปค่ะ
เหรอ อันนี้ก็ทำใหม่อยู่นะโอ้โหมัน ทัศนียภาพของชะอำตอนเย็น หายไปหมดเลยนะครับเพื่อน เรียบร้อยไปแล้ว ก็ดีนะที่เรามาเที่ยวตุนไว้แล้วเนาะรุ่นลูกเราก็ไม่เห็นแบบเมื่อก่อนละ มาไงขึ้นมาอย่างนี้ลูกไงขึ้นมาอีก ถอยหลังขึ้นมา ถอยหลังมาเอารถคนขึ้นมาด้วยดิเดี๋ยวน้ำพัดลงไป นี่นี่ พ่อมาจากบ้านนี่
เฮ้ยหอย
เอาดิ <laughs> ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็พามางายมาเที่ยวทะเลนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองไลฟ์สุพรรณบ้างนะไลฟ์ไลฟ์สำเนียงราชบุรีบ้านโป่งบ้างนะครับเผื่อว่าจะได้สิบเจ็ดล้านห้าสิบล้านวิวครับมั้งนะ วันนี้เราก็พามางายมาเที่ยวทะเลนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่ที่ชะอำนะครับเพื่อนๆครับ งายงายขึ้นมามาแล้วเร็ว มาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเล่นอะไรน่ะ
หอย
หอยเหรอ เอามาเอามาของเล่นมา โอ้โหน้ำแรงมากเลยครับเพื่อนๆ <laughs> วันนี้เราก็มาทำงานกันนะเพื่อนๆนะ เราก็มาแวะพัก หาดชะอำกันนะเพื่อนๆนะครับ มาไงเล่นอะไรครับ โอ้ สนุกเลยเนาะในนี่ ก็เหลือตรงนู้นอีกหน่อยนึงนะเพื่อนนะ โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเขาตกมา
เอาตกปลาสิ
เฮ้ย เขาตกเปล่า
ใช่ มาแล้วมาแล้วอันนี้เขาเรียกคลื่นนะลูก รู้เปล่าคลื่นน้ำทะเล รู้ไหมครับ ฮะ มันมีตรงนู้นน่ะ เห็นป่ะ ฮะ ไปไปไงไงไปตรงนู้นเถอะลูก ไง ไปตรงนู้นไปไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปเล่นตรงนู้น เอานี่ไปดิของเล่นมาของเล่นมา เดี๋ยวไปเล่นกันตรงนู้นหนูๆไป มาของเล่นมา เออตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย นี่นี่ตรงนี้นี่ โหยแมงกะพรุนไหมเนี่ย ฮะ
ฝันไม่อยากแล้วทะเล
เหรอทำไมอ่ะ
ไม่สวยเลยอะ
ไม่สวยเลย เราเนี่ยแหละไม่อยากมานู่นไงไงตรงนู้นปะ ตอนมันอันนี้ตอนนี้น้ำมันขึ้นสูงนะ หมดแล้วนะชะอำมาเนาะ หมดไปแล้ว ภาพ
เมื่อก่อนตอนเย็นๆอีกนะคนยังเล่นนะ
ภาพบรรยากาศตอนคนขี่ม้าอะไรเงี้ยมันไม่มีแล้วอ่ะ ขี่หาดชะอำนะมีม้านะ นี่ไงนี่ตรงนี้นี่ นี่นี่เล่นตรงนี้ได้เล่นตรงนี้ได้เนี่ย
อ๋ออย่าลงลึก
เออ
วะง่ายขึ้นมา
เออตรงนั้นแหละเล่นตรงนั้นแหละเออเล่นตรงนั้นแหละนั่งเลยนั่งได้เลย สู่ไปถ่ายดูกูดูไหม นี่ก็เป็นชะอำยามเย็นนะ ชะอำเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเพื่อนนะกี่ปีนะที่
ไงไง
ไง จะวิ่งลงไปทำไม <laughs> จะวิ่งลงไปทำไมอะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่
นู่นไงนู่นไง เก็บมาดิเก็บมา
โอ้วัดโทรศัพท์ถูก
ฮะ โอ้โห
เห็นไหมมันน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวไปซื้อใหม่เดี๋ยวไปซื้อใหม่
อ่าเดี๋ยวพ่อเก็บให้อ่ะ
ไม่ต้องแม่เอง อยู่
มันวิ่งลงไปไม่ได้นะลูกตรงเนี้ยมันอันตรายมากเลยนะทะเลเดี๋ยวนี้ เห็นไหมมันแรงมากเลยเนี่ยต่อไปไม่ไม่พามาแล้วตรงเนี้ย อันตรายเนาะ <laughs> เป็นไงบ้างอร่อยป่ะเฮ้ยไม่ใช่นะนี่ <laughs> เค็ม เค็มไหม แล้วถอดทำไม ไม่ถอด เฮ้ยอายเขา
อย่าลงไฟไม่ได้โอ้น้ำมันดิ่งลงอย่างนี้เลยวะ
เออ
มันดูดลงเลยอะ ถอดอะไรไหมเนี่ยจะพัง
อ่ะถือ เล่นตรงนี้คือชะอำ เป็นอะไรที่หมดไปแล้วอ่ะ
โอ้น่ากลัวแล้วอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ ไม่โอเคอย่างแรง
เจ็บดิจุดแข็งเลยเนอะ
เข้าไหม ไม่ทันเข้าหรอมั้ง
พี่ไก่
ดีไม่ทิ้งโทรศัพท์อ่ะ โอ้หัวใจจะวาย
อะไร
เบอร์ไอ้นั้นมูลที่กระจกเงา จะให้ all member กับ
เอ้ย
คลื่นมันแรงมากอะเมื่อก่อนคลื่นบางๆ
ก็บอกมัน ยิ่งมีอันนี้ก็ยิ่งซัด เฮ้ย
ห่วงของเล่น ไม่ถอดไม่ถอดลูกอายเขา
อยู่ไหนอะ หา
พอ
ไหน
นะ เล่นได้เลยเล่นตรงนี้ห้ามวิ่ง นั่งเอาตูดแช่ไว้
เล่นไหมมาเล่นน้ำไหม
ห้ามวิ่งลงไปนะ
แม่จะพา แม่เปียกแล้วมา อย่าอย่าปล่อยมือแม่ขอร้องไง หัวใจแม่ไม่แข็งแรงลูกเอ้ย
อย่าวิ่งลงไป ตอนนี้นั่งได้นั่งได้นั่งเลย เออ อย่าวิ่งลงไป ดื้อนะเด็กน้อยเนี่ยเนาะ
ลึกมากตรงนี้ไง
เออเขาคิดได้ไงอ่ะเอาอย่างนี้มาอย่างเงี้ยเนาะ อีกเมื่อไหร่อ่ะเขามันจะ อีกเมื่อไหร่ก็มันจะซัดให้ให้แบบมันตื้นอ่ะเนาะ อีกนานแค่ไหนอ่ะ
ตื้นนะมันไม่ตื้นซัดอย่างนี้ไม่มีทางตื้นอย่าวิ่ง
เออ
ห้ามลงไปเดี๋ยวมันมาหาเอง
<laughs>
ไงอย่าลงไง
พอเห็นคลื่นแล้วก็วิ่งตามคลื่นลงไปมาไงไม่วิ่งลูกไม่ไงไม่วิ่ง เดี๋ยวน้ำมาหาเองเออตรงนั้นแหละ
อย่ามาหา
อย่าลงไป เมื่อก่อนหาดชะอำเหมือนแบบหาดตื้นๆน่ะเด็กเล่นได้
อืม
ตรงนี้เขาสร้างก่อน
นี่เย็นมาเล่นไม่ได้ไปแล้ว กินอะไรไหมอ่ะ
หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่เลย